สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เดี๋ยวเราจะมาทานกุ้งเผากันครับที่ ดิอยุธยาแกรนด์ครับ ตามมาเลยครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาทานกุ้งแม่น้ำกันที่ดิอยุธยาแกรนด์นะครับ พอเข้ามาแล้วบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ ที่นี่มีทั้ง indoor และ outdoor นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมด้านหน้าของร้านก่อนนะครับ เข้าไปที่เราเห็นด้านซ้ายนั้นก็จะเป็นตึกวายนะครับ แล้วก็จะมีที่นั่งเล่นบริเวณด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยครับ ครับที่เราเห็นตอนนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศ ด้านหลัง ของร้านนะครับซึ่งติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านล่างกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบริเวณด้านของร้านอีกด้านหนึ่งนะครับ คือด้านทิศเหนือนะครับและตอนนี้เราอยู่ทางด้านทิศใต้ ก็จะสามารถเห็นชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาได้อย่างเต็มตาเลยครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณส่วนกลางของร้านนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมอีกด้านหนึ่งของ ร้านนะครับ ซึ่งอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกัน ตอนนี้เราก็เดินชมไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีท่าน้ำนะครับ บริเวณท่าน้ำก็จะเห็น แม่น้ำเจ้าพระยาสุดลูกหูลูกตาเลยครับ บริเวณตรงข้ามของร้านนะครับก็จะมีเป็นวัดนะครับ บรรยากาศสวยงามมากเลยทีเดียว อันนี้เรามองจากในส่วนของร้านนะครับ เข้าไปข้างในก็ จะพบกับอาคารที่ เราเรียกว่าอาคารวายแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในกัน เอาละครับ เราจะเข้าไปชมข้างในกันนะครับ ภายในร้านก็จะตกแต่งเป็นบันไดวนนะครับ 3 ชั้นด้วยกันนะครับ ชั้นบนก็จะมีที่นั่ง แล้วก็ มีที่ชมวิวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมในส่วนที่2นะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชมบริเวณชั้น2นะครับของร้าน ก็จะมีที่นั่งไว้รับรองนะครับ ส่วนชั้น3ก็เป็นที่สำหรับชมวิวนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่สามารถจะให้ มาทานอาหารได้นะครับ ทั้งชั้น2และชั้น3เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลยครับ อันนี้นะครับก็เป็น เคาน์เตอร์สำหรับท่านที่สนใจจะทานน้ำผลไม้ แล้วก็จะมีตู้ไวน์นะครับ ให้ท่านได้เลือกซื้อเลือกชิมเลือกชมได้เลยครับ วันนี้เราก็มาทานอาหารด้วยกันทั้งหมด4คนนะครับ สำหรับเมนูนะครับ แกรนด์เจ้าพระยานี่ก็ สามารถสแกน ดูทั้งเมนูและรูปภาพได้นะครับ สำหรับอาหารนะครับก็ สมราคาแล้วครับ ทั้งบรรยากาศ และก็การดิสเพลย์การตกแต่งของอาหาร สวยงามมากครับ สำหรับอาหารที่เราสั่งมาวันนี้นะครับ ก็เป็นยำถั่วพูนะครับ แล้วก็จะมี สลัดปูนิ่มนะครับ แล้วก็ ต้มยำปลากระพงน้ำใสนะครับ สำหรับข้าวเราสั่งเป็นจานนะครับ ก็ห่อมาสวยงามเลยทีเดียวครับ สำหรับพระเอกของเราวันนี้นะครับ ก็คือกุ้งเผานะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูขั้นตอนการทำกุ้งเผากันนะครับ ก่อนที่เราจะได้ทานกันนะครับ อันดับแรกเขาก็จะทำการผ่ากลางตัว แล้วก็จะทำการแบะหรือดัด จากนั้นก็จะล้างด้วยน้ำเปล่านะครับ เพื่อทำความสะอาด ตัวกุ้งนะครับ จะสังเกตได้นะครับว่ามันกุ้งเยอะเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้เขาก็ล้างเสร็จแล้วก็ จะทำการเผาแล้วครับ เขาก็เอามาเรียงวางนะครับ แล้วก็เป็นเตาเผาถ่านนะครับ แล้วก็จะใช้ฝา อบอีกทีนะครับ มันกุ้งจะได้เยิ้ม เอาละครับ ใกล้เวลาที่เราจะได้ทานกันแล้ว เขาก็จะทำการนะครับ เอากุ้งมาจัดให้สวยงามนะครับ ก่อนที่จะมาส่งให้กับ แขกรับประทานนะครับ มาแล้วครับกุ้งเผา 3 ตัวราคา 1,900 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง จะอร่อยแค่ไหน
ก็เท่าไหร่ก็มานั่งครึ่งชั่วโมง เออน้ำซีฟู้ดจะใส่ในจาน
บอกได้เลยนะครับว่า เนื้อนั้น นุ่มและก็หนึบมากเลยครับ เพราะเราเป็น เผาใหม่ๆเลยนะครับ จะทำให้กุ้งหนึบ และเนื้อหวานมากเลยทีเดียวครับ ซึ่งพอทานกับน้ำจิ้มรสเด็ดซีฟู้ดของเขาแล้วก็ อร่อยมากทีเดียวครับ สำหรับท่านที่สนใจจะเดินทางมาที่ร้าน แกรนด์เจ้าพระยานะครับ สามารถเสิร์ชใน Google ได้เลยนะครับ วันธรรมดาร้านจะเปิดเวลา 11 โมงถึง 22 นาฬิกานะครับ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเปิดเวลา 10 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ